สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับพืชฤดูหนาวกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำผลไม้ที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว ที่ทำให้ผู้ทานเข้าไปรู้สึกสดชื่น นั่นก็คือสับปะรดครับ ถิ่นกำเนิดของสับปะรดนั้นอยู่แถวแถวแถบอเมริกาตอนกลาง โดยในบ้านเรานั้นแหล่งที่เพาะปลูกสับปะรดส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้กับทะเล เช่น ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ชลบุรี เป็นต้น ซึ่งสับปะรดนั้นก็มีมากหลากหลายสายพันธุ์ แต่ที่บ้านเรานิยมในการปลูกและทานนั้นส่วนมากจะเป็นสายพันธุ์ปัตตาเวีย พันธุ์อินทรชิต พันธุ์ภูเก็ต และพันธุ์นางแล การทานสับปะรดนั้นส่งผลดีต่อร่างกายเป็นอย่างมาก เพราะสับปะรดมีประโยชน์มากมาย เช่น ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้น แก้อาการท้องผูก ช่วยลดเสมหะในลำคอ ช่วยบำรุงผิวพรรณ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายมากมาย อีกทั้งยังช่วยในการย่อยอาหารประเภทโปรตีนได้ดี สังเกตได้จากร้านบุฟเฟ่ต์เกือบจะทุกร้านจะมีสับปะรดให้ทาน นอกจากนี้สับปะรดยังสามารถนำมาปรุงอาหารได้อีกด้วย เช่น แกงสับปะรด ผัดเปรี้ยวหวาน แกงคั่วสับปะรด เป็นต้น ยังไม่พอสามารถนำมาแปรรูปได้อีกมากมาย เช่น แยมสับปะรด สับปะรดกวน สับปะรดกระป๋อง เป็นต้น เรียกได้ว่าเป็นผลไม้สารพัดประโยชน์จริงๆนะครับ สำหรับสับปะรด ทั้งทานเป็นผลไม้ นำมาปรุงอาหารเป็นของคาวหรือของหวานก็ยังได้ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน หากใครยังไม่กดติดตาม ระวังจะพลาดสาระความรู้แบบนี้ที่ผมนำมาฝากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับพวกผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ปุ๋ยดี ท้าพิสูจน์ผลผลิตเพิ่มพูน เกษตรกรยิ้มได้